เจ็ด เรื่องจริงประวัติพระพาย รมิดา นางเอกสาวดาวรุ่งช่องเจ็ดที่กำลังตกเป็นข่าวกับเวียร์ ศุกลวัฒน์ เรื่องที่หนึ่งประวัติส่วนตัว ชื่อจริงรมิดา ธีรพัฒน์ ชื่อเล่นพาย พระพาย เกิดเมื่อวันที่ หก เมษายน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบ ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสี่ ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบหก เซนติเมตร อาชีพนักแสดงผู้ประกาศรายการ ปีที่แสดงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนถึงปัจจุบัน สังกัดช่อง เจ็ด ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนถึงปัจจุบัน เรื่องที่สองด้านการศึกษา พระพาย รมิดา จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนา และจบการศึกษาระดับปริญญาตรี ภาคภาษาอังกฤษ วิทยาลัยนวัตกรรม มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เรื่องที่สามจุดเริ่มต้นเข้าสู่วงการ พระพาย รมิดา เริ่มต้นเข้าสู่วงการบันเทิง จากการที่ทีมงานเด็กดีได้ไปทำกิจกรรม แนะนำการสอบแอดมิชชั่น ที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ และได้ชักชวนมาถ่ายคอลัมน์เด็กดีไอดอล โดยหลังจากนั้นพระพายก็ได้มีโอกาสเข้ามารับงานแสดงมิวสิกวิดีโอ และได้เข้ามาเป็นนักแสดงในสังกัดช่องเจ็ดในที่สุด โดยเริ่มด้วยการเป็นผู้ประกาศแจ้งการเข้ารายการ และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้มีโอกาสประเดิมงานละครเรื่องแรกกับละครเรื่องเกิดเป็นกาในบทของกระแต เรื่องที่สี่ขึ้นแท่นนางเอกหลังข่าวเต็มตัว พระพาย รมิดาก้าวขึ้นมาเป็นนางเอกหลังข่าวเต็มตัวกับละครเรื่องสวยซ่อนคม กับบทบาทซุนหลิง ออกอากาศทางช่องเจ็ดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เรื่องที่ห้าจากเด็กอ้วนดำสู่นางเอกดาวรุ่งช่องเจ็ด พระพาย รมิดาได้เล่าว่าก่อนที่เข้ามาในวงการบันเทิงไม่คิดว่าตัวเองจะมาทำงานตรงนี้เพราะตอนเด็กๆค่อนข้างอ้วนและดำไม่มีอะไรเลย ตอนนั้นก็มองงานในวงการว่าเป็นงานที่สนุกมีแต่คนดูแลดาราดูสบายจังได้เงินเยอะด้วยแล้วก็ได้เจอเพื่อนได้เล่นกับเพื่อนแต่งตัวสวยๆหล่อๆ พอมาทำเข้าจริงๆเหนื่อยมากค่ะเหนื่อยมากจริงๆและก็เข้าใจว่าการเป็นอาชีพนักแสดงมันต้องใช้สปิริตค่อนข้างสูงใช้ความคิดในหัวค่อนข้างเยอะ เรื่องที่หกผลงานเด่น บทบาทกระแตจากละครเกิดเป็นกาปี สองพันห้าร้อยหกสิบ บทบาทแจ๋วจากละครรักกันมันแจ๋วปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด บทบาทตุสิตาจากละครดอกหญ้าในพายุปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด บทบาทซุนหลิงจากสวยซ่อนคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง บทบาทในนภาจากฟ้ามีตาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรื่องที่เจ็ด เรื่องของหัวใจ พระพาย รมิดากำลังคุยศึกษาดูใจกับหนุ่มนอกวงการได้ประมาณ สองถึงสาม ปี แต่ไม่เปิดเผยว่าเป็นใคร โดยพระพายได้เล่าว่ากำลังคุยอยู่กับหนุ่มนอกวงการประมาณ สองถึงสาม ปี เขาไม่ใช่คนในวงการ เขาค่อนข้างเข้าใจงานของเรา เพราะตัวเขาเองก็ค่อนข้างยุ่งในงานของเขาเหมือนกัน คือช่วงแรกๆอาจจะไม่เข้าใจกันบ้าง แต่พอเราอธิบายให้เขาฟัง และเขารู้จักตัวตนของพายดีอยู่แล้ว เขาก็ไม่น่าจะหวั่นไหวว่าพายจะไปหวั่นไหวกับใครง่ายๆ หรือไปชอบใครง่ายๆขนาดนั้น